ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Moving ตอนที่ 17 บงซอกกับฮีซูได้มาที่ศูนย์ฝึกกีฬา บงซอกได้ออกไปซื้อน้ำให้ฮีซู ก่อนที่ไอตัวร้ายบินได้จะเข้ามาเล่นงานฮีซู มันต้องการจะทดสอบว่าเด็กในคลิปมีใครมีพลังพิเศษอะไรบ้าง มันก็เลยจับฮีซูฟาดลงมาจากชั้น2ลงมาที่โต๊ะ มันก็เลยได้รู้ว่าฮีซูมีพลังฟื้นฟูตัวเองได้ บงซอกที่อยู่ด้านนอกก็พบว่าประตูล็อก บงซอกก็เหมือนจะมีพลังพิเศษ2อย่าง นั่นก็คือลอยตัวได้เหมือนพ่อ และบงซอกยังมีพลังพิเศษเหมือนมีฮยอนแม่ของเขา นั่นก็คือบงซอกมีพลังสัมผัสพิเศษด้วย บงซอกหูดีเป็นพิเศษ ก็ได้ยินว่าฮีซูกำลังอันตราย แต่เขาเข้าไปไม่ได้เพราะประตูล็อก บงซอกที่อยู่ด้านนอกก็คิดถึงคำพูดของแม่เขา ตอนที่เขาพยายามที่จะฝึกบิน แม่ของบงซอกได้พูดว่า พ่อเคยคุยกับแม่ ว่าเรื่องบินมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่เรื่องยากนั่นก็คือ ตอนเวลาที่เราตก หากเราไม่กลัวตก เราก็สามารถบินได้ ทันใดนั้นเองบงซอกก็บินทะยานออกไป พุ่งกระแทกกระจก รับฮีซูที่กำลังถูกปล่อยให้ตกลงมาได้พอดี บงซอกบินร่อนไปทั่วห้อง ก่อนที่เขาจะพาฮีซู บินลงมาข้างล่างได้แบบนิ่มๆ ส่วนทางด้านมีฮยอน เธอได้เห็นศพกุยุนจากเงาสะท้อนในกระจก เธอก็เลยถามป้าพานโรงว่า เธอคือใครกันแน่ บอกฉันมา ป้าพานโรงคว้ามีดไล่ฟันมีฮยอนทันที ก่อนที่มีฮยอนจะได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน ที่กำลังเดินเข้ามาในนี้ มีฮยอนเลยจัดการปากระถางดอกไม้ เข้าที่หัวของป้าพานโรงเข้าอย่างจัง หลังจากนั้นมีฮยอนก็ปีนหน้าต่างหนีออกไป ต่อจากนั้นเสียงฝีเท้าก็ได้เดินเข้ามาในห้องนี้ ซึ่งมันก็คือไอ้หน้าแหก หนึ่งในทีมหน่วยพลังพิเศษของเกาหลีเหนือ ส่วนป้าพานโรงก็คือสายลับของเกาหลีเหนือ ที่ถูกส่งมาสืบข้อมูล ในโรงเรียนจองวอนเมื่อนานมาแล้ว และป้าพานโรงนี่แหละที่เป็นคนแจ้งหน่วยเหนือไป ว่ามีเอกสารสำคัญของฝ่ายใต้ รีบส่งคนจากฝ่ายเหนือมาโดยเร็ว เพื่อมาชิงเอกสารสำคัญ กลับไปที่ฝ่ายเหนือของพวกเราโดยด่วน แต่ว่าสิ่งที่ป้าพานโรงคุยกับแม่หน้าแหกทั้งหมดเมียยอนเธอก็ได้ยินด้วย เพราะพลังหูทิพย์ของเธอ เธอจงใจล่อให้สองคนนี้มาคุยกัน เพื่อเธอจะได้ข้อมูล ส่วนทางด้านจูวอนกับกูชเวที่กำลังคุยกันอยู่นั้น อยู่ๆพวกหน่วยพลังพิเศษของเกาหลีเหนือก็ได้เข้ามาในห้องนี้ คนแรกก็คือหัวหน้าของพวกมัน คนที่สองก็คือชายร่างยักษ์หมีใหญ่ ตัวสูงกว่าประตูห้อง ส่วนทางด้านป้าพานโรงเธอก็แค้นมีฮยอนมากๆบังอาจเอากระถางมาปาใส่หัวเธอ ป้าพานโรงตามดูกล้องวงจรปิดหลายตัวเพื่อตามหามีฮยอนให้ได้ทันใดนั้นกล้องวงจรปิดก็ใช้การไม่ได้ทีละตัวทีละตัวมียอนเธอได้ใช้วิธีการปั้นหิมะเป็นลูกๆปาใส่กล้องวงจรปิดแล้วเธอก็หนีไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องควบคุมไฟฟ้าต่อจากนั้นมียอนก็ทำการปิดระบบไฟฟ้าทั้งหมดจนไฟฟ้าดับทั้งโรงเรียน ทางด้านกีซูนักเลงประจำห้องขณะที่เขากำลังลื้อค้นข้าวของเพื่อตามหาอะไรบางอย่างกีซูได้พบกับไอ้หน้าแหกเกาหลีเหนือมันเข้ามากระชากคอเสื้อของกีซูทันทีแล้วมันก็ถามว่าแกมีพลังแบบไหน กีซูก็พยายามที่จะสู้แต่นักเรียนนักเลงกระจอกแบบกีซูไหนเลยจะสู้กับนักฆ่ามืออาชีพแบบไอ้หน้าแหกได้กีซูโดนตบคว่ำ ส่วนทางด้านคังฮุนที่อยู่อ่านหนังสือจนมืดค่ำพอไฟฟ้าโรงเรียนดับคังฮุนก็จะกลับบ้านพอคังฮุนเดินออกมาคังฮุนก็ได้พบกับไอ้พลังพิเศษแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ของเกาหลีเหนือ ทันใดนั้นเองแม่ของคังฮุนก็โทรเข้ามาด้วยคังฮุนกลับบ้านช้าเกินไปอีแกกำลังเป็นห่วงลูกชายมากๆ แต่ทว่าพอไอ้พลังพิเศษแข็งแกร่งของเกาหลีเหนือได้เห็นคังฮุนตัวจริงว่าเป็นคนตรงกับในคลิปมันก็ได้ใช้พลังสปีดเหนือมนุษย์พุ่งเข้าเล่นงานคังฮุนทันที แม่คังฮุนที่ยังอยู่ในสายโทรศัพท์เธอก็รู้ทันทีว่าลูกชายกำลังเกิดอันตรายขึ้นอีแกไม่รอช้าเขารีบวิ่งไปที่โรงเรียนเพื่อช่วยคังฮุนทันที ส่วนทางด้านหัวหน้าทีมของหน่วยพลังพิเศษของเกาหลีเหนือมันก็ถามครูชเวว่าพวกแกแอบสร้างทีมขึ้นมาใหม่ใช่ไหมเอาเอกสารของนักเรียนในโครงการของพวกแกทั้งหมดเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพวกแกตาย ครูชเวเขาก็ไม่ยอมเขาคว้าเอากระบองเหล็กที่อยู่ในลิ้นชักของเขาออกมาเตรียมสู้ครูชเวจะไม่ยอมให้ลูกศิษย์ของพวกเขาเป็นอะไรอย่างเด็ดขาดจูวอนก็เลยขอออกโรงเองจูวอนได้กระชากหัวของไอ้หมียักษ์ตามด้วยหักแขนหักขาของมันจูวอนได้ขู่ว่าถ้าพวกแกขืนยุ่งกับพวกฉันพวกแกนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายตาย
성의껏 너의 민원.
ส่วนทางด้านป้าพานโรงเธอก็ตามรอยมียอนจนมาถึงห้องควบคุมไฟฟ้าเธอทำการเปิดคัทเอาท์ไฟโรงเรียนจนไฟฟ้าทั้งหมดกลับมาใช้ได้เป็นปกติ ต่อจากนั้นมีฮยอนก็ออกมาจากที่ซ่อนเธอถามป้าพานโรงว่าพวกแกได้เอกสารแล้วหรือยัง ป้าพานโรงวิ่งเข้าไปแทงมีฮยอนทันทีแต่ทว่าทุกอย่างก็จบเมื่อมีฮยอนทำการสวนกลับยิงแสกบาลป้าพานโรงจนตายคาที่ ส่วนทางด้านจูวอนพอไฟฟ้าสว่างเขาก็ได้บอกให้กูชเวไปช่วยเด็กคนที่เหลือส่วนเขาจะอยู่สู้กับพวกมันอยู่ที่นี่เอง กูชเวได้วิ่งไปหานักเรียนจนเขามาพบกับกีซูที่กำลังถูกไอ้หน้าแหกเกาหลีเหนือทำร้ายอยู่กูชเวเข้ามาขวางทันทีพวกแกห้ามทำอะไรลูกศิษย์ฉัน คูชเวที่เป็นทหารเขาเอากระบองไล่ฟาดไอ้หน้าแหกแต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผล คูชเวฝีมือกระจอกมากเกินไปเขาถูกอัดกลับจนคว่ำจนกีซูคว้ามือถือออกมาเขาจะโทรไปแจ้งตำรวจไอ้หน้าแหกเลยจัดการยิงมือถือของกีซูจนพังตามด้วยยิงกระบองเหล็กจนหลุดมือของคูชเวและต่อจากนั้นมันก็จะยิงทั้งคู่ คูชเวก็เลยบอกว่าถ้าพวกแกจะฆ่าพวกแกก็ฆ่าฉันคนเดียวปล่อยลูกศิษย์ของฉันไปเถอะ ส่วนทางด้านจูวอนเขาได้อัดไอ้หมียักษ์จนกระทั่งหมอบตามด้วยจูวอนเอาหัวของมันโขกกับกำแพงจนกระทั่งทะลุ ต่อจากนั้นจูวอนก็จะไปจัดการกับหัวหน้าของพวกมันต่อทันใดนั้นไอ้บินได้ก็โทรศัพท์ติดต่อเข้ามามันถามหัวหน้าของพวกมันว่าจะเอายังไงต่อ หัวหน้าของพวกมันก็ตอบว่าเช็คดูพวกมันมีพลังมากขนาดไหน แต่ทว่าปัญหาของจูวอนก็เข้ามาแล้วเมื่อไอ้หมียักษ์มันฟื้นขึ้นมาได้มันคว้าหัวของจูวอนไอ้หมียักษ์เองก็เป็นประเภทที่มีพลังฟื้นฟูร่างกายจูวอนจะสู้ยังไงเมื่อเขาต้องมาเจอกับคนประเภทเดียวกันอีกแล้วไอ้หมียักษ์ได้ต่อยเข้าที่หน้าของจูวอนจนกระทั่งยุบส่วนทางด้านบงซอกกับฮีซูพวกเขาก็ต้องรับมือกับการโจมตีของไอ้บินได้บงซอกบินเข้าไปไอ้บินได้นี่กระโดดล้อแล้วมันก็เหยียบใส่หลังของบงซอกจนบงซอกนี่ตกลงมานอนแอ่งแมง ฮีซูวิ่งเข้าไปช่วยแต่ว่าเธอก็ทำอะไรไม่ได้ไอ้บินได้บินเข้ามาเตะสวนเสยใส่ฮีซูจนกระทั่งเธอนี่ลอยกระเด็นบงซอกบินตามเข้ามาแต่ถ้าว่าไอ้บินได้ก็ดันบงซอกจนปลิวไปกระแทกกับคานเหล็กจนบงซอกตกลงมาอีกบงซอกก็ไม่ยอมแพ้ไอ้บินได้เหมือนจะเห็นเช่นนั้นมันก็เลยจัดการเอาตะข่ายมาคุมใส่ร่างของบงซอกเอาไว้ไม่ให้บงซอกบินต่อไปได้อีก ส่วนด้านจูวอนก็กระโดดไอ้หมียักษ์อัดเข้าที่หน้าครั้งแล้วครั้งเล่าจนหน้าของจูวอนยุบติดกับพื้น ต่อจากนั้นหัวหน้าของพวกมันก็พูดขึ้นมาว่าถ้าไม่ใช่เพราะไอ้ดูชิกสารเลวพวกแกก็คงไม่ต้องมาเผชิญกับเรื่องร้ายๆแบบนี้ถ้าจะโทษแกก็โทษไอ้ดูชิกเถอะ คำพูดนี้มียอนเธอก็ได้ยินด้วยดูชิกเกี่ยวข้องยังไงมียอนโทรศัพท์ไปหาบงซอกบงซอกลูกชายของเธอก็ไม่รับสายสถานการณ์คับขันถึงเวลาของมีฮยอนที่หนึ่งของรุ่นเก่งที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสำนักงานความมั่นคงมาเธอจะต้องเอาจริงเสียแล้ว ใน Moving ตอนที่ 18 มีฮยอนได้ไปช่วยคูชเวกับกีซูที่กำลังจะโดนไอ้หน้าแหกเกาหลีเหนือสังหารทั้งคู่ต่างแอบดูเชิงกันไอ้หน้าแหกได้บอกว่ามันเป็นนักรบสาเหตุที่มันมาอยู่ในทีมพลังเหนือมนุษย์ก็เพราะว่ามันยิงปืนเก่งว่าแล้วมีฮยอนก็ใช้พลังตาทิพย์มองเงาสะท้อนที่อยู่ในก๊อกน้ำแล้วก็ยิงใส่ไอ้หน้าแหกจนมันเสียหลักต่อจากนั้นเธอก็พุ่งมาอีกห้องยิงแสกบาลไอ้หน้าแหกเกาหลีเหนือจนตายคาที่ หลังจากนั้นทั้ง3คนก็แยกย้ายกันคูชเวไปช่วยนักเรียนคนที่เหลือส่วนกีซูได้พบฮันบายอนเพื่อนร่วมห้องเธอแอบเข้ามาในโรงเรียนเพื่อมาเอา memory card ที่ครูยึดเอาไว้ตอนที่เธอแอบถ่ายคังฮุน speed ความเร็วสูงเพื่อช่วยฮีซู ต่อจากนั้นมีฮยอนเธอก็ได้พบกับหัวหน้าของพวกเกาหลีเหนือมันถามมีฮยอนว่าทหารของฉันไปที่ไหน มีฮยอนเธอก็ตอบว่าฉันฆ่าไป2คนไหนแกลองเล่าเรื่องของดูชิกมาให้ฉันฟังสิว่าเขาเกี่ยวข้องกับพวกแกยังไง หลังจากที่ดูชิกได้รับปฏิบัติการลับสุดยอดสังหารท่านผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือดูชิกได้บินเดี่ยวบุกเข้าไปในวังของท่านผู้นำสูงสุด ดูชิกเขาเก่งมากทั้งความสามารถบินรอบเลนและเผชิญหน้ากับทหารนับร้อยดูชิกก็ไม่หวั่นเกรง เขาบินไปยิงไปอย่างแม่นยำหลบตรงนั้นซ่อนตรงนี้ว่องไวและไม่เคยพลาดเป้า ทุกนัดที่ดูชิกยิงก็จะยิงเข้าที่ไหล่ของทหารไม่ให้ทหารพวกนั้นตายสุดท้ายดูชิกก็เก็บเรียบและในที่สุดดูชิกก็มาถึงห้องของท่านผู้นำแต่ทว่าก็มีทหารองครักษ์คนสุดท้ายคนนี้เขาก็คืออนาคตเขาก็จะเป็นหัวหน้าหน่วยพลังพิเศษของเกาหลีเหนือที่บุกมาที่เกาหลีใต้ตอนนี้นี่เอง เขาคนนี้โดนดูชิกยิงลงแต่ทว่าเขาก็ได้พูดกับดูชิกว่าอย่าอย่าได้โปรดอย่าเข้าไป เขาพยายามยิงดูชิกอีกครั้งแต่ทว่าดูชิกก็ยิงสวนจนทำให้นิ้วของเขานั้นขาด และเบื้องหน้าของดูชิกนั่นก็คือท่านผู้นำของเกาหลีเหนือก็ใส่เครื่องช่วยหายใจสภาพใกล้ตายดูชิกเมื่อเขาเห็นสภาพของท่านผู้นำเป็นแบบนั้นแทนที่เขาจะฆ่าดูชิกกลับยอมลดปืนลงเขาตัดสินใจ ยกเลิกปฏิบัติการด้วยตัวเอง และพอเช้าวันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ทุกสำนักก็ประโคมข่าวว่าท่านผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือท่านได้ตายด้วยโรคหัวใจ หลายปีผ่านไป ทางเกาหลีเหนือคิดว่าหากฝั่งใต้มีผู้ที่มีพลังพิเศษฝั่งเหนือก็ต้องมีเหมือนกัน โครงการสร้างนักรบพลังเหนือมนุษย์ของเกาหลีเหนือก็ได้เริ่มต้นขึ้นแต่ทว่ามันก็โหดร้ายพวกเขาได้ใช้ผู้คนที่อดอยากมาฝึกเป็นทหารองครักษ์แล้วก็ฝึกอย่างหนักพอฝึกจบพวกเขาก็จะบังคับให้คนเหล่านี้ไปกระโดดหน้าผาซึ่งถ้าตายนั่นก็คือไม่มีพลังพิเศษแต่ถ้ารอดนั่นก็คือการตื่นรู้มีพลังพิเศษติดตัวพวกเขาก็เลยจัดการยิงไล่ให้ทุกคนกระโดดลงไปเหมือนกับการฆ่าตัวตาย และในที่สุดทุกคนก็ยอมกระโดดแต่ทว่าความพยายามนี้กลับเป็นผลเมื่อพวกเขาได้นักรบพลังเหนือมนุษย์ที่มีความสามารถบินได้ ชายผู้บินได้ได้บินขึ้นมาพร้อมกับคราบน้ำตาเพื่อนของเขาได้ตายไปหมดแล้วโครงการนี้ฆ่าคนไปมากเท่าไหร่กว่าจะได้คนที่บินได้แบบเขาสักคนหนึ่ง หัวหน้าของพวกเขาก็บอกว่ามันไม่สำคัญเมื่อพวกเราเริ่มต้นแล้วแสดงว่านี่คือความสำเร็จ ชายผู้บินได้ในเสียใจมากๆแต่หลังจากนั้นหน่วยผู้มีพลังพิเศษของเกาหลีเหนือก็ได้ถูกจัดตั้งขึ้น และในช่วงที่ดูชิกมีลูกกับมีฮยอนจนพวกสำนักงานความมั่นคงได้ตามมาจับดูชิกหัวหน้าพรรคได้พาดูชิกกลับมาพบกับผอ.มินยองจุนผอ.มินยองจุนได้บอกว่าแกหายไปกี่รอบแล้วล่ะดูชิกยังไงพวกเราก็หาแกเจอ ไม่ใช่แค่ฝั่งใต้ฝั่งเหนือก็จะเล่นงานแกเหมือนกันขอเถอะนะดูชิกฉันน่ะดูแลแกได้ขอให้งานนี้เป็นงานสุดท้ายช่วยทำให้หน่อยได้ไหมหลังจากนั้นแกจะไปที่ไหนก็ไป ว่าแล้วดูชิกก็ยอมรับปฏิบัติการก็บินมาที่เกาหลีเหนือราชวังเดิมแต่ทว่าเป็นผู้นำคนใหม่ของเกาหลีเหนือที่ดูชิกจะต้องสังหาร ในวังมันแปลกๆมันเงียบเชียบไม่มีทหารพลุกพล่านมากมายเหมือนครั้งแรก ดูชิกต่อจากนั้นก็ได้ดวลกับไอ้บินได้ของเกาหลีเหนือดูชิกโดนยิงต่อจากนั้นไอ้พลังแข็งแกร่งก็วิ่ง speed มาอย่างว่องไวใช้โซ่พันดูชิกเอาไว้ต่อจากนั้นหัวหน้าของพวกมันก็ออกมาพร้อมกับกองทหาร ดูชิกบินหนีไปไม่ได้หัวหน้าของพวกมันได้บอกว่าฉันรู้ว่าแกจะต้องมาที่นี่ฉันเลยเตรียมคนที่เหมือนแกไว้ไงล่ะแต่ที่แกยิงนิ้วของฉันจนขาดหรือยิงหัวไหล่ของลูกน้องของฉันในวันนั้นเพื่อไม่ให้ตายฉันไม่คิดว่านั่นมันเป็นความเมตตาปราณีอะไรหรอกนะฉันบอกแกแล้วว่าอย่าเข้าไปแต่แกก็ยังฝืนแกรู้ไหมในวันนั้นลูกน้องของฉันทั้งหมดแม้รอดชีวิตจากแกแต่พวกเขาก็ถูกสั่งยิงเป้าเพราะว่าทำหน้าที่ผิดพลาดคราวนี้แหละมันก็คือคิวของแกแล้ว ว่าแล้วดูชิกก็ถูกจับคลุมหัว แต่ทว่าหลังจากนั้นเรื่องเล่าของหัวหน้าของพวกเกาหลีเหนือก็ยังไม่จบมียอนก็ต้องมาดวลปืนของพวกมันแล้วมียอนโดนยิงเข้าที่เท้าจนเลือดของเธอไหลไปทางยาว ส่วนด้านบงซอกไอ้บินได้ก็คุยกับบงซอกว่าพลังของแกเหมือนกับไอ้ดูชิกดูชิกเป็นพ่อของแกเหรอฉันเป็นคนจับมันเอง บงซอกโกรธมากเมื่อเขาโดนล้อเรื่องพ่อบงซอกฉีกตะข่ายจนขาดแล้วบินขึ้นไปสู้กับไอ้บินได้ แต่ถ้าว่าครั้งนี้ไม่เหมือนเก่าบงซอกก็เก่งขึ้นบงซอกได้ใช้พลังจิตสัมผัสของแม่หลบหมัดของไอ้บินได้พร้อมกับใช้พลังบินได้ของพ่อล็อกตัวของไอ้บินได้เอาไว้ต่อจากนั้นบงซอกก็ตะโกนเรียกฮีซูให้ฟื้นขึ้นมาบงซอกได้ล็อกตัวไอ้บินได้พุ่งเข้าไปหาฮีซู ฮีซูก็คิดถึงท่าปาลูกบอลที่ครูชเวเคยสอนฮีซูได้คว้าลูกตุ้มเหล็กฟาดเข้าที่หน้าของไอ้บินได้ต่อจากนั้นไอ้บินได้ก็ปลิวกิ้งหลุนหลุนฝุ่นตลบสลบยาวๆส่วนทางด้านคังฮุนก็ต้องมาดวลกับไอ้พลังแข็งแกร่ง คังฮุนรับมือไม่ไหวเด็กนักเรียนต้องปะทะกับมืออาชีพฝีมือมันต่างกันเกินไป คังฮุนโดนไล่จนจนมุม ส่วนทางด้านหัวหน้าของพวกมันที่กำลังไล่ล่ามีฮยอนอยู่นั้นพอเขาเห็นแผลของไอ้หมียักษ์ที่โดนมีฮยอนยิงเขาก็คิดถึงอดีต หมียักษ์ก็เคยถูกฝึกและบังคับให้โดดเหวหมียักษ์ปีนหน้าผาขึ้นมาได้เขาไม่ตายเพราะหมียักษ์มีพลังฟื้นฟูร่างกาย ส่วนทางด้านมีฮยอนเธอก็แอบอยู่ในห้องน้ำเธอกำลังทำแผล ต่อจากนั้นมีฮยอนก็โทรศัพท์ไปเข้ามือถือของตัวเองที่แอบใส่เอาไว้ในถังขยะของห้องครูชเว จูวอนที่หน้ายุบที่กำลังคิดถึงฮีกีเมียงเขาอยู่นั้นแผลของเขาก็เริ่มที่จะหายจูวอนได้รับโทรศัพท์ของมีฮยอนมีฮยอนได้บอกว่าจูวอนพวกเราจะต้องช่วยลูกๆของพวกเรานะ จูวอนก็บอกว่าครับ แล้วเขาก็เดินโซซัสโซเซออกไป ส่วนด้านหัวหน้าของพวกเกาหลีเหนือเขาก็เศร้าใจเมื่อเห็นลูกน้องของเขาได้ตาย ต่อจากนั้นเขาก็โทรศัพท์ไปหาใครบางคนแล้วบอกว่าออกมาได้แล้ว ชายปริศนาที่อยู่กระโปรงท้ายรถเขาก็ได้เดินออกมาไอ้หนุ่มกางเกงวอร์มแดงในแว่นสีดำเอ้ยจะ